สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากพระไตรปิฎก ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของมัฏฐกุณฑลีมานพค่ะ
ครับผม
เรื่องนี้จะพาเราไปดูเรื่องพลังของใจอะค่ะ หรือความคิดว่า มันส่งผลกับชีวิตเราได้ยังไงบ้าง เนื้อหานี้คือมาจากเอกสารที่เล่าเรื่องนี้โดยตรงเลย
ครับ
เราจะมาดูกันว่าแบบว่าเจตนาแค่เล็กน้อย หรือความคิดแวบเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนอะไรได้ขนาดไหนนะคะ เริ่มจากตัวละครสำคัญก่อนเลย อาทินนปุพพกะพราหมณ์ค่ะ เป็นพราหมณ์ที่แบบตระหนี่สุดๆ
ครับผมตระหนี่มาก
ขนาดว่าลูกชายป่วยหนักนะ ยังไม่ยอมเสียเงินรักษาเลยค่ะ
โอ้ซึ่งแก่นหลักๆที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือคำสอนที่ว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะครับ คือทุกอย่างมันสำเร็จได้ด้วยใจจริงๆ เรื่องของมัฏฐกุณฑลีนี้สะท้อนชัดมากเลยครับ
ค่ะ ความตระหนี่ของพราหมณ์คนนี้นี่เหลือเชื่อเลยนะคะ คือลูกชายอายุ 16 ชื่อมัฏฐกุณฑลี ป่วยหนักมาก
ครับ
เป็นโรคผอมเหลือง
ใช่ครับ
เขาก็ไม่ยอมจ้างหมอไงคะ กลัวเสียตังค์ ลองไปถามสูตรยาจากหมอมาปรุงเอง แต่ก็ไม่ได้ผล
ก็คงไม่หายหรอกครับไม่ใช่หมอนี่เนาะ
นั่นสิคะ สุดท้ายอาการลูกก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆ พอไปตามหมอมาทีหลัง หมอก็แบบว่า สายไปแล้วรักษาไม่ได้แล้ว
ครับผม
ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ พอรู้ว่าลูกใกล้ตายนะคะ เขาย้ายลูกออกไปนอนนอกชานบ้านนะคะ
ฮะ ทำไมล่ะครับ
กลัวคนมาเยี่ยมบ้านแล้วจะมาเห็นทรัพย์สมบัติในบ้านเข้า
ใจคอนี่คือกลัวเสียทรัพย์มากกว่าห่วงลูกอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เห็นชัดเลยว่า ใจที่มันโดนความโลภความตระหนี่เขาครอบงำเนี่ย มันนำไปสู่การตัดสินใจที่ น่าเศร้าจริงๆ ความกลัวเสียสมบัติมันบังตาไปหมดเลย
แต่เรื่องมันก็มีจุดเปลี่ยนนะคะ ในเช้าตรู่วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณค่ะ ว่ามัฏฐกุณฑลีเนี่ย เขามีบุญเก่าอยู่ แล้วก็จิตใจยังพอมีแววเข้าถึงธรรมได้
ครับอุปนิสัยยังมีอยู่
พระองค์ก็เลยเสด็จไปโปรดที่หน้าบ้าน พอมนพน้อยเห็นแสงชพันนรังสีก็คือรัศมีหกสีจากพระวรกายพระพุทธเจ้า ก็เกิดความสงสัยพลิกตัวมามอง ตอนนั้นคืออ่อนแรงมากแล้วนะคะ แบบยกมือไหว้ไม่ไหวแล้ว แต่สิ่งสุดท้ายที่เขาทำคือใช้ใจเนี่ยแหละค่ะ น้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใส
ครับผม
ก่อนจะสิ้นใจไปเลย
และแค่ใจที่เลื่อมใสชั่วขณะจิตเดียวนี่นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันกลายเป็นกุศลจิตที่มีพลังมหาศาลมากๆส่งผลให้มัฏฐกุณฑลีได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันทีเลยมีวิมานทองมีนางอัปสรบริวารพร้อมพลั่ง
ค่ะ โอ้โห
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับว่าสภาพของจิตสุดท้ายก่อนตายนี่สำคัญมากจริงๆ
สำคัญมากเลยนะคะ แล้วทางพราหมณ์ผู้พ่อล่ะคะ พอเผาศพลูกเสร็จแล้วเป็นไงต่อ
พราหมณ์นี่ก็เศร้าโศกเสียใจมากครับก็ไปร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกที่ป่าช้าทุกวันเลย
ทุกวันเลยเหรอคะ
ครับผม ทีนี้เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีอยู่บนสวรรค์มองลงมาเห็นด้วยทิพยจักษุก็รู้สึก ขัดเคืองใจพ่อนิดหน่อยที่ยังมาเศร้าโศกเพราะความตระหนี่ของตัวเองแท้ๆ
ก็เลยอยากจะสอนบทเรียนให้พ่อว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับก็เลยแปลงกายเป็นมานพน้อยรูปงามหน้าตาเหมือนตัวเองตอนเป็นมนุษย์นะครับมายืนร้องไห้อยู่ใกล้ๆพราหมณ์
อ๋อเป็นอุบาย
ใช่ครับใช้สถานการณ์คล้ายๆกันมาสะกิดใจ
พราหมณ์เห็นเข้าก็สงสัยสิคะก็เข้าไปถามมานพแปลงก็แกล้งทำเป็นร้องไห้ฟูมฟายบอกว่าเนี่ยอยากได้รถทองคำแต่รถไม่มีล้อ
ครับ และไงต่อครับ
อยากได้พระอาทิตย์กับพระจันทร์มาทำเป็นล้อรถ
ฮะ เอาพระอาทิตย์กับพระจันทร์เลยเหรอ
ใช่ค่ะพราหมณ์ได้ยินก็แบบเอ๊ะเด็กนี้ช่างโง่เขลาเสียจริงปรารถนาในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ
จังหวะนี้แหละครับสำคัญมากมานพแปลงก็เลยย้อนถามกลับไปเลยว่าเอ้าแล้วระหว่างคนที่ร้องไห้อยากได้สิ่งที่ยังมองเห็นอยู่เนี่ยอย่างพระอาทิตย์พระจันทร์ถึงจะรู้ว่ามันเอามาไม่ได้ก็เถอะนะ
ค่ะ
กับคนที่ร้องไห้ถึงคนที่ตายไปแล้วมองไม่เห็นแล้วไม่รู้อยู่ที่ไหนด้วยซ้ำใครมันจะดูน่าสมเพชและโง่เขลากว่ากันล่ะ
โอ้โหคำถามนี้เหมือนตบหน้าพราหมณ์ให้ตื่นเลยนะคะ
ใช่ครับเหมือนโดนค้อนทุบเลยผม
แถมยังชมมนพแปลงว่าฉลาดหลักแหลมมากแล้วก็ถามว่านี่เธอเป็นใครกันแน่
เทพบุตรก็เลยเปิดเผยตัวตนครับแล้วก็บอกความจริงไปว่าที่ตัวเองได้ไปเกิดบนสวรรค์เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าทำบุญทำทานอะไรยิ่งใหญ่มาเลยนะ
อ้าวแล้วเพราะอะไรคะ
แต่เป็นเพราะใจที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแค่ขณะจิตเดียวก่อนตายเท่านั้นจริง
โหแค่นั้นเลยเหรอคะ
ๆครับแล้วก็แนะนำให้บิดาเนี่ยหันมายึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งซะแล้วก็ให้รักษาศีลห้า
แล้วพราหมณ์เชื่อไหมคะ
พราหมณ์นี่เกิดศรัทธาขึ้นมาทันทีเลยครับประกาศตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเลย
ดีจังเลยค่ะแล้วจากนั้นเขาก็กลับไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหารที่บ้านใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอฉันเสร็จพราหมณ์ก็ยังอาจจะยังไม่แน่ใจ 100% ก็เลยทูลถามพระพุทธเจ้าเพื่อความมั่นใจอีกครั้งว่า แบบคนเราแค่ทำใจให้เลื่อมใสในพระองค์แค่นั้นจริงๆเหรอไม่ได้ทำบุญอย่างอื่นเลยเนี่ยไปสวรรค์ได้จริงหรือพระเจ้าข้า
ค่ะค่ะก็คงอยากได้ยินจากพระโอษฐ์ให้ชัดๆเนอะ
ประมาณนั้นครับพระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันว่าจริงแล้วก็ทรงเล่าเรื่องที่เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีไปโปรดพราหมณ์ที่ป่าช้าให้ทุกคนในที่นั้นฟัง
อ๋อเล่าเรื่องที่เพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับแล้วเพื่อคลายความสงสัยของมหาชนในที่นั้นด้วยพระองค์ก็ทรงใช้อิทธิฤทธิ์อธิษฐานให้เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีปรากฏกายพร้อมวิมานให้เห็นกันตรงนั้นเลย
โหคนที่นั่นคงตกตะลึงกันน่าดูเลยนะคะ
แน่นอนครับพอเห็นเทพบุตรเห็นวิมานก็เกิดความอัศจรรย์ใจเกิดศรัทธาในพุทธานุภาพอย่างมากเลยครับ และในโอกาสนั้นเอง พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสพระคาถาสำคัญที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า มโนปุพพงคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา
ที่แปลว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แปลง่ายๆก็คือถ้าเรามีใจที่ผ่องใสแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะพูดหรือจะทำอะไร ความสุขมันก็จะตามมาเหมือนเงาตามตัวเราไปนั่นแหละครับ ฉายาอนุปายินี
สุดยอดเลยค่ะแล้วผลจากการแสดงธรรมครั้งนั้นเป็นยังไงคะ
ผลก็คือผู้คนจำนวนมากที่ฟังธรรมในวันนั้นเนี่ยว่ากันว่าได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรมขั้นต้นกันเยอะเลยครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเทพบุตรมัตตกุณฑลีเองกับพราหมณ์อทินนปุพกะผู้เป็นพ่อก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลด้วยกันทั้งคู่เลย
โหถือเป็นก้าวแรกสู่การหลุดพ้นเลยนะคะ
ใช่ครับ นับเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงที่ใจจริงๆ
สรุปแล้วเรื่องนี้ก็ตอกย้ำเรื่องพลังของใจหรือเจตนาได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะแค่ขณะจิตเดียวจริงๆที่คิดถูกทางคิดเป็นกุศลมันพลิกชีวิตได้ขนาดนี้เลย
ถูกต้องเลยครับ และนอกเหนือจากเรื่องศรัทธาในวาระสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะ
ค่ะ
การที่เราฝึกฝนจิตใจให้มันผ่องใสอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรเข้ามาเนี่ย มันจะส่งผลต่อประสบการณ์ หรือผลลัพธ์ที่เราได้รับในแต่ละวัน แต่ละขณะได้ยังไงบ้าง ก็น่าจะเชื่อมโยงกลับไปที่หลักใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนี้แหละครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะน่ากลับไปทบทวนดูจริงๆค่ะ